ไหนเอ่ย สหอะไรเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นสหอะไรหรอสหพิทน วันนี้ ปลาวานผ่านหน้าร้าน อีกละ มีปลาวานอยู่ในร้านคันหนึ่ง มีปลาวานผ่านหน้าร้านอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเช็คแอร์ก่อนครับ E36 ตัวนี้น่าจะเป็น 325i นะ ก็เครื่อง 6 สูบ นี่เอามาดูนี่นิดหนึ่งอยากให้ดู อันนี้เป็นร้านของลุงเล็ก นะ เล็กอะไรแอร์นะฮะลุงเล็ก วันนั้นที่มีโอกาสไปกินข้าวแกงกะหรี่ของลูกชายลุงเล็กนะฮะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้สวัสดีลุงเล็กด้วย อายุเยอะละนะฮะ ยังเห็นสติ๊กเกอร์อยู่นะฮะเขาถือว่าเป็นร้านแอร์ที่ค่อนข้าง มีคุณภาพมีชื่อเสียง นะฮะ ของเมืองเชียงใหม่
เอาไปไว้นอกล่ะ ไปเลยไปไว้นอกเลย หนีก่อน หนีก่อนเลย เดี๋ยวพี่พึ่งมึงนอกล่ะ
โอ้ไม่มีแรงดันน้ำยาเลย ดูครับดู จับเกแล้วนะวันนี้ไม่มีแรงดันน้ำยาเลย ครับ ดู เห็นคราบซึมๆตรงนี้นะฮะมีคราบ ดูใกล้ๆเดี๋ยวเอาไฟสนามแป๊บเดียว มีคราบซึมๆเพราะว่าแป๊บมันจะขาวๆเนาะ ถ้าตรงเนี้ยมีคราบซึมๆ นี่ ดับ จุดแรกนะเดี๋ยวมาดูจุดอื่นก่อนเพราะนั้นบริเวณคอมนะฮะ ดูบริเวณไดเออร์นะฮะก็ ไดเออร์ก็ยังแห้งๆอยู่นะยังแห้งๆอยู่ ครับ ข้อต่อแอร์เข้าออกแผงด้านหน้านะครับก็ยังแห้งสนิทอยู่นะ แห้งสนิทไม่มีคราบ แบบเมื่อกี้นะฮะ มองเข้าไปด้านในแล้วก็ แผงก็ยังดูถือว่าแห้งๆนะแต่จะให้ชัวร์ก็ต้องถอดออกมาเช็ครั่วนะฮะถอดออกมาเช็ครั่ว หน้าคลัตช์ก็ ถือว่าระยะห่างเกินไปนะฮะห่างไปนิดนึง ระยะห่างจากหน้าคลัตช์แผ่นหน้าคลัตช์ ระยะห่างหน้าคลัตช์กับตัวโรเตอร์ นะครับ ก็ ควรต้องมีการ ปรับตั้งนะฮะปรับตั้ง ถ้าตามตารางก็คือ ทุก 40,000 หรือ 2 ปี นะครับ 40,000 หรือ 2 ปีก็ควรต้องมีการปรับตั้งระยะห่าง ก็เป็นตารางตรวจเช็คพื้นฐานนะครับของ เดนโซ่ที่ มอบให้กับช่างนะฮะ ที่ไปเข้าร่วมอบรมสัมมนานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าในกรณีนะฮะ บอกอยู่แล้วนะฮะในกรณีที่ลูกค้าต้องการตรวจเช็คระยะการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ให้ถือเป็นแนวทางปฏิบัติ ดังตารางด้านขวามือ ก็มีหลายอย่างนะฮะที่เราต้องตรวจเช็คนะ มาดูได้ที่ร้านนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจว่าอยากจะซ่อมเช็คบำรุงอะไรนะก็เนี่ยมีรถที่เข้ามาตรวจเช็คเพื่อ ป้องกัน แอร์เสีย นะฮะ ตรวจเข้ามาตรวจเช็คกันอยู่เป็นระยะระยะนะฮะเพราะว่า ถ้าเอามาเยอะเราก็ทำไม่ทันถ้าพูดตรงๆนะเราอยากทำงานให้มันละเอียด BM E36 ตัวเครื่อง6สูบ325นะตัวนี้น่าจะ325 325i ก็เป็นรุ่นที่บ้านของคุณลุงที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะฮะ มีใช้รุ่นนี้อยู่1คัน เครื่อง6สูบแล้วก็เอามาตรวจเช็คแอร์ นะฮะ ผ่านมาหลายปีแล้วรถยังใช้งานเป็นประจำอยู่สีเดียวกันด้วยเนาะน่าจะสีเดียวเลยเนาะ สีเดียวกันเลย เดี๋ยวเข้ามาดูคันนี้เนาะว่ารถใช้งานมากี่หมื่นกี่แสนกิโลนะครับ รถใช้งานมา 161,945 กิโลเมตรนะครับ BM E36 325i ตอน speed 1 speed 2นี่มีเสียงมอเตอร์ ออกมานิดนึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ลอง เติมน้ำยาเช็คความเย็นกันก่อนนะว่าคอมเพรสเซอร์ สามารถสร้างความเย็นได้หรือเปล่านะครับคันนี้ รถเข้าเช็คตอน 10:15 น.นะครับ ระบบสัญญาณต่างๆโอเคนะครับ เกจความร้อนเกจน้ำมัน วัดรอบ เดี๋ยวไปดูการทำงานระบบแอร์ครับว่าจะสร้างความเย็นได้ไหมนะฮะคอมเพรสเซอร์มีเสียงดังหรือเปล่าแอร์เย็นได้แค่ไหนความร้อนระบบแอร์ได้แค่ไหน นะฮะจะได้สรุป เพื่อเสนองานซ่อมนะครับ BM e36 เติมน้ำยา test การทำงานระบบแอร์นะครับ คอมแอร์ทำความเย็นเดินเบาตอนนี้ลงมาที่ 13 ถือว่าลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ 12 น้ำยาเต็มระบบนะครับ ขอเร่งเครื่องนะครับ แอร์ตับที่ 9 นะครับ ตับที่ 9 องศา พร้อมทำงาน ความร้อนอยู่ 225 นะครับ จะ 250 ละ พัดลมด้านหน้าทำงานตามความร้อนระบบแอร์นะครับ ใช้น้ำยาโฟลอนนะครับน้ำยาแท้นะ ต้องระวังของเทียมด้วยนะครับตัวนี้เป็นน้ำยามาตรฐานจากอินเดีย เติม test การทำงาน ก็สั่งจากตัวแทนที่นำเข้าถูกต้องนะครับ E36 325i หลังจากตรวจเช็ค พบน้ำยาไม่มีนะฮะก็จัดการ เติมน้ำยา test การทำงานระบบแอร์ ระบบไฟทำงานปกตินะครับคอมแอร์ทำงานพัดลมไฟฟ้าด้านหน้าทำงานตามค่าความร้อนระบบแอร์ ถ้าจะซ่อมก็ถอดเช็คหารอยรั่ว นะครับล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืน ปรับหน้านะครับปรับหน้าครับระยะห่าง เปลี่ยนกรองน้ำยาละก็ตัวฉีดน้ำยาแอร์ ล้างระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ ถือว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงเพื่อ ป้องกันด้วย ก็เป็นการเช็คงานของร้านอนุรักษ์แอร์นะครับเราเช็คกันประมาณนี้ครับ ต้องรู้ก่อนว่าระบบไฟปกติไหมอุปกรณ์เป็นยังไงมั่งนะฮะ แล้วถึงจะสรุปได้ test กันที่ speed 3นะครับเมื่อกี้ที่เห็นว่าได้9องศาและแอร์ตัดต่อนะฮะ ลมมันมีความเย็นนะฮะถือว่าโอเค ถ้าลมออกมามันไม่มีความเย็นจะเปิดเลข1เลข2เลข3มันก็ไม่มีผลนะฮะ วันนี้เลข1ถ้ามันมีความเย็นมันก็ ถือว่า นั่งในรถแล้วมีความสบายนะมีความสบายมีความสุข นะฮะไม่ต้องทนลุกทนทุกข์ทนร้อนอะไรนะ ก็ เรียบร้อยครับ เช็คการทำงานของ BM นะฮะ เข้าตรวจเช็คเราก็เช็คให้นะฮะแล้วก็สรุปให้นะครับว่า จะทำอะไรมั่งซ่อมอะไรมั่งนะฮะอยู่ที่เจ้าของรถตัดสินใจครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ เสนองบประมาณในการซ่อม ระยะเวลาในการซ่อมต้องจอดกี่วัน สิ่งนี้เราจะแจ้งให้เจ้าของรถรับทราบก่อน นะครับ มาเราก็จะได้ดำเนินการตามที่เราเสนอครับ